สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านด้วยนะครับ คนเกษตรครับผม วันนี้ก็จะมาอัปเดต การปลูกต้นมะไฟนะครับซึ่งเป็นมะไฟหวาน ที่ผมได้ปลูกไว้ตรงนี้ ตรงนี้จะมีอยู่สองต้นนะครับ จะอยู่ด้านล่างของสวนอีกต้นหนึ่ง ก็จะเป็นสามต้น ก็จะมาดูกันนะครับเกี่ยวกับการปลูกมะไฟหวาน ปลูกยังไงนะครับ ก็เพิ่งตัดนะครับ ตัดต้นพฤกษ์นี่ครับ ต้นพฤกษ์ ที่มันมีกิ่ง กิ่งมาบดบังแสง ต้นมังคุดต้นนี้นะครับ เนี่ยก็ตัดออกไปนะครับ ก็จะมีมังคุดอยู่สองต้นนะครับผมปลูกไว้สองต้นที่สวน นี่ครับก็ใช้ตะขอนะครับใช้เกี่ยว ผูกกับไม้ ก็เลื่อยนะครับ มาดูนะครับต้นมะไฟหวาน ต้นนี้ก็จะ มีอายุสามปีกว่าๆนะครับปลูกมาสามปีกว่าๆปลูกสองปีแรกติดผลเลยนะครับติดผลให้ได้กินเลย ก็ดกนะครับมีลูกดก เยอะเหมือนกันนะครับสองปีแรก แต่ปีนี้นะครับปีที่ผ่านมา ก็ติดดอกเหมือนกันนะครับแต่ไม่จับนะครับไม่จับ เพราะว่า สภาพอากาศที่ร้อนนะครับปีนี้ ทำให้ต้นมะไฟ ไม่จับลูกไม่จับลูกนะครับ ติดลูกไม่เยอะ ก็ได้กินอยู่ไม่กี่ลูกนะครับ ส่วนต้นนั้นนะครับ ปลูกมา สองปีกว่านะครับ สองปีกว่า ปลูกปีแรกก็ได้กินเลยนะครับ ก็มีลูกเยอะเหมือนกัน แต่ปีนี้มีน้อยนะครับเหมือนกันนะครับ มะไฟไม่จับลูกนะครับไม่ติดผล ส่วนอีกต้นหนึ่งที่อยู่ด้านล่าง ก็อายุ พอๆกันกับต้นนี้นะครับ สามปีกว่านะครับ ความสูงก็ประมาณนี้แหละนะครับ วันนี้ก็เหมือนฟ้า ฝนจะตกนะครับฟ้ามืด อันนี้ก็จะเป็นแมงลัก อันนี้ก็ผักแพรวนะครับ <laughs> บ้านผมเรียกผักแพรว สะระแหน่นะครับปลูกไว้กิน วิธีการปลูกมะไฟนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกิ่งตอนนะครับกิ่งตอนอที่ผมไปซื้อมานะครับ ที่ ทั้งสามต้นนะครับเป็นกิ่งตอน อวิธีการปลูกก็ไม่ยากนะครับ ก็เหมือนกับการปลูกต้นไม้อื่นๆทั่วไปนะครับ ก็ขุดหลุม ลึกห้าสิบ กว้างคูณยาวห้าสิบนะครับ ก็จะมีดินหมัก นะครับ ดินหมัก ผสมกับเศษ วัสดุ ประเภทใบไม้แห้งนะครับ คลุกใส่กัน ก็จะมีดินมูลขี้วัวด้วยนะครับ ขี้วัวแห้ง ที่เราหมักแล้วนะครับ ก็มาคลุกใส่กัน ก็ผสมลงไปในหลุมนะครับ ก็ ปลูก ยกนะครับ ยกขึ้นให้เหนือจากดินเดิม นี่ครับ ยกให้เหนือจากดินเดิมให้มันเป็นนูนนิดนึงนะครับ เพื่อป้องกันต้นไม้ ที่ มันจะต่ำลงนะครับ ปีนี้ก็ มาลุ้นกันนะครับ ว่าจะติดหมากติดผลไหมนะครับ ปีนี้ก็ ถ้าผลดีนะครับถ้าผลดี มะไฟก็จะ ติดหมากติดผลนะครับเหมือนกับที่เขาเป็นครั้งแรกนะครับ ปีก่อนๆนะครับ ปีนี้แล้ง ทำให้ ลูก ดอกนะครับดอกร่วงนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะให้น้ำ นะครับให้น้ำมันก็ ไม่ติดผลนะครับ สภาพอากาศที่ร้อนจัดมากๆปีนี้นะครับ ปี ปีหกเจ็ดนะครับ ร้อนสุดๆช่วงเดือนเมษายนนะครับ มันจะร้อนมาตั้งแต่กุมภามีนาเมษาพฤษภา ร้อนอยู่สี่เดือนนะครับ เกี่ยวกับปุ๋ยนะครับ ก็จะเป็นปุ๋ยอินทรีย์นะครับปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ด ก็จะมี มูลขี้วัวด้วยนะครับมูลขี้วัวแห้งที่เราทิ้งไว้นานแล้วนะครับ ซึ่ง หมดในเรื่องของแก๊สนะครับ เกี่ยวกับเชื้อรานะครับมันก็จะ ไม่มีปัญหานะครับ ถ้าเป็นขี้วัวเก่าๆแห้งๆนะครับ ก็ผสมกับ ฟางข้าวแห้งเศษหญ้านะครับ ก็จะมีปุ๋ยปุ๋ยอินทรีย์เนาะปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ดที่ผมใช้กับทุเรียน ก็มาใส่ให้ด้วยนะครับ ก็จะมีปุ๋ยเคมีกระตุ้นเหมือนกันนะครับ ก็ปลูก สูตรเดียวกันกับปลูกทุเรียนนะครับ ทำเหมือนกันนะครับ กระตุ้นปุ๋ยเคมีบ้างแต่ปุ๋ยตัวหลักก็คือปุ๋ยอินทรีย์นะครับ ประเภทอินทรีย์ที่เป็นธรรมชาตินะครับมูลขี้วัวแห้ง เศษหญ้าเศษฟางแห้งเนี่ยใส่นะครับเศษใบนะครับเศษใบของเขานี่แหละนะครับพอร่วงเนี่ยเราก็ กวาดกวาด เอาไว้ที่ใต้ โคนต้นนะครับใต้ทรงพุ่มเนี่ยนะครับ ต่อไปเขาก็จะย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ย กลายเป็นอินทรีย์ในดินนะครับ นะครับ ปีนี้ น่าจะได้ลุ้นอีกนะครับ ส่วนต้นนี้นะครับ ต้นนี้ อ่าสองปีกว่าๆนะครับ อ่าต้นนี้จะมีลักษณะผล ที่แตกต่างจากต้นนั้นนะครับ อ่าผลของต้นนี้จะเป็นลักษณะเป็นลูก อ่าเรียวๆนะครับลูกเรียวๆอ่าต้นนั้นจะเป็นลูกกลมๆนะครับ อ่ามันจะเป็นกลมๆ อ่ามันอาจจะเป็นคนละสายสายพันธุ์นะครับอ่าผมเองก็ไปซื้อมาก็ แม่ค้าบอกว่าเป็นมะไฟหวานอ่าก็ซื้อมาเลย อ่าก็ไม่ได้ไปสอบถามเขาให้ชัดเจน อ่าเรื่องรายละเอียดนะครับ ว่าเป็นสายพันธุ์อะไร จะเป็นสายพันธุ์อะไรก็ ก็ได้นะครับอขอให้เรามาปลูกไว้ที่สวนเนี่ยนะครับปลูกประดับสวนไว้นะครับ ต่อไปมันก็ก็จะโตแล้วก็จะมีผลมีลูกให้เรากินนะครับ ผมเองก็ไม่ได้ปลูก ในเชิงพาณิชย์นะครับไม่ได้ปลูกในเชิงพาณิชย์ก็ปลูกไว้นะครับ หลายอย่างหลายสายพันธุ์ต้นไม้นะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชมคลิปนี้ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ